นี่นายกินข้าวกับไข่เหรอ มันก็อย่างว่านะ ชีวิตคนเรามันไม่เท่ากัน
พวกนั้นพูดแรงใส่ดาก้าอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรพี่
ท่านดาก้านี่ถึงขั้นต้องมาขายพวงมาลัยหลังเลิกเรียนเลยเหรอ พวกนายรู้ไหมใครในห้องเนี่ยไม่มีเงินกินข้าว จนต้องไปขายพวงมาลัยหลังเลิกเรียนน่ะ
เฮ้ยพวกนายทำอะไรกันเนี่ย กีตาร์เราด้วยแค่แกะออกมาดูนิดหน่อยเองจะอะไรนักหนา
ร่วมทาง
เฮ้ย ว่ามันเปิดหมวกว่ะเฮ้ย เฮ้ยตุลาไปไหนกลับมานี่ก่อน
กลับมานี่ก่อน
ลูกพี่ไอ้อับดุลมันยังไม่ให้ตังค์ลูกพี่เลย10 บาทอ่ะ
เอาแล้วไม่ไปถ่ายให้หน่อยอ่ะก็รู้นี่
ลูกพี่ปล่อยให้ผมไปคนเดียวได้ไงอ่ะไปด้วยกันดิ
เอากลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว
เอ้า
พี่ มาแล้วมาแล้ว ขาประจำขาประจำ
อุ้ย นั่นมันอะไรอ่ะขวดน้ำเหรอ อย่าบอกนะว่า เก็บมาจากถังขยะตรงนู้นอ่ะ
ดูเสื้ออยู่พี่ ใส่ไปขโมยเด็กอนุบาลมาใส่มั้งเนี่ย
อุ้ยถ้าไม่ขโมยอ่ะแผงแต่ป.1 แล้ว
ใช้ได้เหรอพี่
เก่าแต่ก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะ
เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ เอา ตอบไหมอ่ะ
เฮ้ยพี่คุยด้วยทำไมไม่คุยด้วยอ่ะ
เอายิงเหรอ
ใบ้เหรอ
เอายังไงอ่ะเฮ้ย เห็นกระเป๋าวะกระเป๋าช้าง น่าอยู่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์เลยป่ะ
เออจริงพี่เฮ้ยดูรองเท้าดิ
เออ
โอ้พี่อันนี้น่าจะมาจากยุคหินเลยอ่ะ
โคตรเก่าอ่ะโคตรตก
พวกนี้ชอบล้อแรงๆนะดูสิ ดาก้าเงียบไปเลย เฮ้ยแฮมฮาริสพวกนายจะไปล้อดาก้าทำไมอ่ะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะเว้ย
เอ้าหรือว่านายจะช่วยปะล่ะช่วยตั้งกองทุนเด็กเก็บขยะได้นะ
ลูกพี่พูดถูกใจอ่ะ
เออบ้า
เอาเลย10 คะแนน เฮ้ย โห เข้าใจว่ะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้เนาะ สู้ๆนะไอ้หนุ่มเอ้ย
อย่าไปฟังนะดาก้าปล่อยไปเถอะ
เฮ้ยขอบใจพวกนายมากนะที่เป็นห่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนอย่าไปฟังมันเลย
เฮ้ยดาก้า นี่นายกินข้าวกับไข่เหรอ กินแล้วก็เลี่ยนแย่เลยอ่ะ
ผมว่าพี่
อืม
ทรงเนี้ยคงไม่มีตังค์ซื้อของดีๆกิน
ก็จริงวะ
ดูไปมันก็น่าสงสารนะพี่เนาะ
ฮะ อืม
นี่ตุลา ดูดิ พวกนั้นพูดแรงใส่ดาก้าอีกแล้ว
ใช่ ถ้าวันหนึ่งพวกนั้นจนอ่ะ คงรู้สึก
มันก็อย่างว่านะชีวิตคนเรามันไม่เท่ากัน
จริง ดูขวดน้ำนี่ดิ
อืม
ผมว่านะ ทรงเนี้ยน่าจะใช้มาตั้งแต่ป.1 ตั้งแต่อนุบาลแล้วมั้งเนี่ย
ไม่มีเงินซื้อไง เราก็สงสารเขาด้วยดิเราก็ไม่เคยจนเหมือนกัน
เฮ้ย ถ้านายอยากให้พี่เราช่วยอ่ะ เคยปากพูดมาได้นะเว้ยแค่รับนายเป็นลูกน้องอีกคนนึงอ่ะลูกพี่เราอ่ะ ไม่จนหรอก
เป็นปะล่ะเอาปะล่ะ
เอาปะ สนใจปะสนใจปะ
ก็มีแต่นายแหละแฮมที่อยากเป็นลูกน้องฮาริสอ่ะ
ดาก้า มากินข้าวโต๊ะเดียวกับพวกเราไหม ดูท่าทางนายรู้สึกอึดอัดแย่แล้ว
อืม
ดาก้าแล้วว่าสมองของพวกนายอ่ะคงเลือกคบเพื่อนไม่เป็นอยู่แล้วใช่ปะ ห้ามไปดีกว่าวันนี้เดี๋ยวเราเลี้ยง KFC อยู่ละ
จริงๆวะเนี่ยพี่
เออ
ถ่ายตังค์ใครมาเนี่ยอยู่ก็เลี้ยงเฉยเลย
เออน่าเดี๋ยวเลี้ยงรู้แค่เลี้ยงก็พอ
โอเคพี่
มา
ได้กิน KFC อ่ะอยากกินปะเดี๋ยวเหลือกระดูกไว้ให้นะเดี๋ยวเศษๆก็ได้เดี๋ยวค่อยมากินด้วยกันนะเดี๋ยวเหลือให้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรพี่
นั่นดาก้านี่ ถึงขั้นต้องมาขายพวงมาลัยหลังเลิกเรียนเลยเหรอ
สงสัยมันน่าจะลำบากน่าดูอ่ะพี่มาทำงานตอนเย็นอย่างเงี้ย
เออ
ไปแซวสักหน่อยดีกว่า
ไปดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยดาก้า ทำไมนายไม่เห็นบอกเราเลยอะว่ามาขายพวงมาลัยแบบเนี้ยหรือว่านายกลัวคนอื่นรู้อะว่านายไม่มีเงิน
เอ้ยพูดอย่างนี้แล้ว นี่เลย
โอ้ย
มาถ่ายมาดีกว่า
ถ่ายเลย
นี่ไงเพื่อนในห้องจะได้รู้ เพื่อนเราอะขายพวงมาลัย
จะได้มาช่วยซื้อ
อุดหนุนเพื่อนเราจะได้มีเงินไง
โอ้ทำงานอย่างเงี้ยน่าอายจะตายนะ
จริงพี่
การทำงานหาเงินอ่ะ มันก็ไม่ได้เรื่องน่าอายนี่
ก็ดีพรุ่งเนี้ยเราจะได้บอกเพื่อนทั้งโรงเรียนอ่ะ เผื่อเพื่อนคนอื่นอ่ะจะมาซื้อเขาสงสารนายไง
หลักฐานมีหมดแล้วเก็บไว้แล้ว เจอกันนะพ่อหนุ่มขายพวงมาลัยเฮ้ยพี่บ้านเราอยู่นี่มันทางนี้ไปนะ
เฮ้ยทุกคน วันเนี้ย เรามีเรื่องจะมาเล่าอ่ะ เป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะ มีใครอยากจะฟังปะ พวกนายรู้ไหมใครในห้องเนี่ย ไม่มีเงินกินข้าวจนต้องไปขายพวงมาลัยหลังเลิกเรียนอ่ะ
ใช่ เมื่อวานเนี่ยพวกเราเห็นสองตาเลยนะเว้ย แถมพวกเรา ยังเก็บไว้เป็นหลักฐานเอง
ดาก้า เราช่วยบอกได้นะร้านพวงมาลัยของนายอ่ะจะได้มีคนมาซื้อเยอะๆไง
สงสัยดาก้าคงลำบากจริงๆอะ แต่ดาก้าก็ไม่เคยมายืมเงินเรานะ ใช่ แต่ทำไมแฮมกับไฮเดถึงเอามาพูดแบบนี้อ่ะ ไม่เห็นใจเพื่อนบ้างเลย
ใช่เราเองอะที่ขายพวงมาลัยอะเพราะมันช่วยให้ครอบครัวเราอะมีกินมีใช้และมีศักดิ์ศรีพอที่จะไม่ขอใครกินแล้วก็ไม่ดูถูกคนอื่นด้วย
ลูกพี่ขอลูกพี่อ่ะ
เขาก็ว่านายด้วยอ่ะ ฝากไว้ก่อนเถอะดาก้าไปดีกว่าไม่อยากเสียเวลาคนแบบเนี้ยไปดิรออะไรอ่ะ
ตุลาดูดิขนาดดาก้าลำบากขนาดนี้ยังไม่เคยบ่นสักคำเลย โคตรเก่ง
นักเรียนทุกคนคะ วันนี้ครูมีเรื่องสำคัญที่จะมาประกาศให้ทุกคนทราบ คือว่าโรงเรียนของเราได้รับการสนับสนุนเงินบริจาคเพื่อปรับปรุงห้องเรียนและอุปกรณ์การเรียน
เฮ้ย รอบนี้พ่อลูกพี่เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ก็น่าจะใช่แหละแต่ไม่เห็นเขาบอกเลยนะเซอร์ไพรส์ป่าวะ
คงงั้นแหละพี่
คนที่ได้บริจาคให้กับโรงเรียนของเราคือ ผู้ปกครองของดาก้านั่นเองค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะครู ดาก้าเนี่ยนะครูพูดผิดหรือเปล่าครับ
ผิดป่ะครับ
ไม่ผิดไม่ผิดเงียบ
ดาก้าเนี่ยนะ
ขายพวงมาลัยอยู่เลย
เออยังขายพวงมาลัยอยู่เลยจะมาเอาเงินที่ไหนมาบริจาคเนี่ย
ทุกคนเงียบได้แล้วฟังครูนักเรียนทุกคนช่วยปรบมือให้กับดาก้าที่ทำให้โรงเรียนของเราได้รับการสนับสนุนครั้งนี้ด้วยค่ะ ตบมือ ขอเชิญดาก้ามาหาครูหน่อยค่ะ ดาก้ามีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหมคะเชิญเลยค่ะ
มีครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับเงินที่บริจาคนี้มาจากการทำงานที่หลายคนอาจจะมองว่าน่าอายแต่สำหรับผมมันคือสิ่งที่น่าภูมิใจเพราะมันไม่ได้ช่วยแค่ผมแต่มันยังช่วยให้เพื่อนๆและโรงเรียนของเราได้รับสิ่งที่ดีขอบคุณครับ
ตบมือให้กับเพื่อนดาก้าหน่อย
ยอดมากเลยเพื่อน
ดังๆเลย
ยังเหมือนในหนังที่ปลอมตัวมาเลยเนาะ เราเลือกคบคนไม่ผิดจริงๆ
ยอดเลยเพื่อน เฮ้ยลูกพี่ ถ้าพ่อลูกพี่เนี่ยไม่มีเงินบริจาคโรงเรียนเนี่ยลูกพี่ลองไปแบบขายพวงมาลัยดูบ้างไหม ได้มีเงินบริจาค สงสัยต้องไปขายพวงมาลัยแล้วมั้ง
ไม่อะเราจะไม่ไปขายพวงมาลัยถ้าเราก็ไม่ชอบงานแบบนี้ด้วย
เออดาก้า นายต้องการลูกสมุนเพิ่มสักคนไหมแค่เลี้ยงขนมก็พอ ไม่ขออะไรเยอะ
คิดว่าไม่ดีกว่า
ดีไม่งั้นนายคงได้กินแต่ไข่แน่ๆเลย
เงียบเงียบนี่โรงเรียนนะ
พังแต่เมื่อไหร่เนี่ย ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทาง การเช็คอินตรงที่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนทะเลหมอกจะมีเท่าไรหัวใจอยู่ที่เธอได้ไหม พร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ
เฮ้ย โรงเรียนเข้ามากันเวลานี้เหรอวะ
อุ้ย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 ถือกีตาร์มาด้วย
กีตาร์นี่มีแสงมีไฟปะเนี่ย
ไม่จะซื้อมาเล่นเป็นเหรอครับ
อุ้ยแต่ถ้าเล่นไม่เป็นอ่ะเรารับสอนนะคอร์สละ 5,000
สภาพอย่างเงี้ยนะเก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่า
เฮ้ยอย่าลืมนะรับสอนนะ 5,000 5,000 5,000 ต่อ
เฮ้ยต่อ 1 2 3
ตุลา ครูโบให้มันเรียกอ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะครูโบรออยู่ในห้องอ่ะ แต่ว่าตุลาช่วงนี้นายเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นมาโรงเรียนสายบ่อยมากเลย
ไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราไปหาครูโบนะ สวัสดีครับครูมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะตุลา ยังจะมาถามอีกว่ามีอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้ตุลามาสายทุกวันเลยนะ ราคาเทอมอ่ะตุลาก็ยังค้างอยู่ใช่ไหม
ครับ
ครูอยากจะช่วยนะ แต่ตุลาทำตัวไม่ดีเลยอ่ะมาสายทุกวันเลย
ขอโทษครับ
เอางี้ครูจะให้โอกาสครูจะไปคุยกับผอ.ให้ ภายในสิ้นเดือนนี้ตุลาต้องหาค่าเทอมมาจ่ายนะ
ขอบคุณครับ
โอเคไปได้
ครับ
น้องตุลาเป็นอะไรอ่ะ ทำไมดู เหมือนเป็นแผล
เฮ้ย
แก
ว้าว
อุ้ย
ดูใหม่อยู่เลยอ่ะ
เสียงอย่างดี
แม่งโคตรลงทุนอ่ะ
อย่างนี้น่าจะ 4-5,000 ได้เลยเนี่ยอย่างต่ำ
ไหนนี่เสียงโคตรดี
เฮ้ยพวกอะไรอะไรกันเนี่ย กีตาร์เราด้วย
แค่แกะออกมาดูนิดหน่อยเองจะแรงหนา
ไม่ต้องมายุ่งเลยอันนี้ของเรา
เฮ้ยอย่าโกรธเลย เดี๋ยวเราช่วยสอนให้เพลงหนึ่งเอาปะ
เราไม่รู้อ่ะแต่พวกนายอ่ะไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับของของเราด้วย
โอ้แรงหนาวะแค่นี้เอง
พวกนายจะไปไหนก็ไปไป
ให้ใจเธอได้ตรงกับ ฉัน ร่วมทาง เราจะไปด้วยกัน เช็คที เช็ค
ตอนนี้ซ้อมเพลงโจโกโปป่ะ
ซ้อม เฮ้ยแป๊บนึงพวกนาย มีใครได้ยินเสียงอะไรเพี้ยนๆป่ะ
เฮ้ยโทษทีทำนายตกใจสายกีตาร์เลยเพี้ยนเลยอ่ะ
เฮ้ยสายกีตาร์มันเพี้ยนอยู่แล้ว
เอาเหรอ นี่พวกนายทำอะไรของพวกนายเนี่ย แล้วบอกเลยว่าอย่ามายุ่งอ่ะ
นี่พวกนายคิดว่าพวกนายเก่งแล้วจะมาบูลลี่ใครก็ได้เหรอ
ไม่เก่งหรอกครับเป็นนักร้องโรงเรียนอ่ะ
โชว์
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกัน
นี่พวกนายว่างกันมากเหรอ ไปกันเถอะตุลา
ขอบใจเธอมากอาตี
ไม่เป็นไรหรอก
แต่ที่หลังอ่ะไม่ต้องหรอกนะ
อะ ทำไมอ่ะ
เธอไม่ต้องรู้หรอก
ไปเว้ยไปเว้ยป้าไปซ้อมกันเว้ย
เฮ้ย ดูดิ ร้านมันเปิดหมวกว่ะ
โอ้ย
บนสะพานลอยเลยเหรอ
งี้เราไปแซวมันสักหน่อยไหม
ไปดิ
รออะไรอ่ะ
ไป ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทาง เฮ้ย
เสียงก็เพี้ยนน้องก็เพี้ยนยังกล้ามาเปิดหมวกอ่ะ
ทนฟังไม่ไหวอ่ะ
รออะไรอ่ะแซวกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน
ฮะ อะไรอ่ะ
อ่านดิ
เงินทุกบาทสำหรับค่ารักษาพยาบาลของแม่
นี่อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย เฮ้ยตุลาไปไหนกลับมานี่ก่อน
กลับมานี่ก่อน
อ้าวอับดุลรีครูกำลังมองหาพวกเธออยู่เลยอ่ะครูไม่เห็นตุลามาโรงเรียนมา3 วันแล้วอ่ะ
เรื่องนี้ล่ะค่ะที่หนูจะมาถาม
อ้าวแล้วพวกเธออยู่ห้องเดียวกันแล้วไม่รู้หรอว่าตุลาเขาไปไหนอ่ะ
คือเรื่องมันมีแบบนี้ครับครู วันนั้นอ่ะพวกผมไปเจอตุลาวันนั้นตุลาเปิดหมวก หาค่ารักษาให้แม่ครับแล้วตุลาหันมามองพวกผมแล้วก็ตุลาก็เหมือนจะตกใจอะครับตุลาก็วิ่งหนีไป หลังจากวันนั้นไม่มีใครเห็นตุลาอีกเลยครับ
หรอ มีหน้าล่ะตุลาเขาถึงมาโรงเรียนสายทุกวันเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ครูโบพอจะรู้บ้านตุลาไหมคะ
ครูมีที่อยู่อยู่เดี๋ยวครูดูที่อยู่แล้วเราไปด้วยกัน
ได้
โอเคไปเดี๋ยวรอครูแป๊บนึงนะ
กินข้าวกันแม่ ลุกก่อน อึ๊บ โอเค นี่ไงข้าวต้มกุ้งที่แม่ชอบ
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรครับ อ้าม เก่งมากโอ้โหย
อร่อย
แม่ วันนี้ผมหาตังค์ได้เยอะเลยนะ สิ้นเดือนอ่ะ ผมน่าจะพาแม่ไปหาหมอได้แล้วแหละ
ขอบใจนะลูก
ไม่เป็นไรแม่ ก็ผมอ่ะมีแม่คนเดียวนี่
ขอบใจมากนะ
แม่ไม่ต้องร้องหรอก ผมรักแม่นะ
ขอบใจมากนะลูก
อดทนกันหน่อยนะแม่
คุณถึงของแม่
เฮ้ยนี่ไง35/1ครูว่าหลังเนี้ยลูก
อ้าว
ตุลา คุณแม่สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ครูมาที่นี่ได้ไงครับ พวกนายด้วย
ก็ตุลาไม่ไปโรงเรียนตั้ง3 วันแล้วอ่ะครูก็เลยมาตามที่บ้านนี่ไง
เหรอเลยเหรอลูก ไปทำอะไรอ่ะ
ก็ผมไปเปิดหมวกร้องเพลงมาแม่ ผมอยากได้เงินมารักษาแม่ไวๆอ่ะ
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้นะ
โหแม่ก็ผมมีแม่คนเดียวนี่
ตุลา ครูเป็นครูของตุลานะเวลาตุลามีปัญหาอะไรอ่ะก็ให้มาเล่าให้ครูฟังเผื่อมีอะไรช่วยเหลือกันได้จะได้ช่วยเหลือเข้าใจไหมเอางี้เดี๋ยวครูจะไปขอทุนการศึกษาให้ตุลานะตุลาจะได้แบ่งเบาภาระตรงนี้ไปเข้าใจไหม
ขอบคุณครับครู
ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลน่ะครูว่ามันต้องมีวิธีเดี๋ยวเรามาช่วยหาวิธีกันเนาะ
ครับขอบคุณมากครับคุณครู พวกนายด้วย แม่ เราจะมีเงินไปหาหมอแล้วนะ ขอบคุณมากคุณครู
ตุลาพวกเราขอโทษนะเพื่อน ก่อนหน้าเนี้ย ที่พวกเราไปล้อเลียนนายอ่ะ ตอนนี้เราสำนึกแล้วนะเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอก เราอ่ะไม่เคยโกรธพวกนายเลย
เดี๋ยวเราไปช่วยเปิดหมวกนะ ช่วยร้องเพลงช่วยเล่นดนตรีกันอะ
เออ
เฮ้ย จริงเหรอ
เราร้องเพลงเพราะหน้าตาดีน่าจะได้เงินเยอะ
เดี๋ยวเราไปช่วยด้วยคน
ขอบคุณพวกนายมากนะ แม่ เย้เรามีหนังร้อยกันแล้วแม่
นักเรียนเราก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ตุลา ครู ครูอะไรนะ
ครูโบ
ครูโบ ดูครูโบน่ะ
เฮ้ยก่อนดิเฮ้ยด้วยดิ
วันนั้นน่ะพวกผมไปเจอตุลาเปิดหมวกร้องเพลงหาค่ารักษาให้แม่ครับ
ขออีกทีนึงนะ
ค่ารักษาคือวันนั้นพวกผมไปเจอตุลาเปิดหมวกร้องเพลงหาค่ารักษาให้แม่ครับ
ขออีกทีสิ
วัน
ครูโคตรเร็วอ่ะ
คือเรื่องมันมีแบบเนี้ยครับครู วันนั้นน่ะพวกผมไปเจอตุลาร้องเพลงเปิดหมวก หาค่ารักษาให้แม่ครับ หาค่ารักษา หาค่ารักษา
ค่อยๆพูดก็ได้ไม่ต้องรีบ and action
หัวใจหยุดที่เดินได้ไหมพร้อมจะไปจอไป
ให้ใจก่อนให้ใจก่อน มันข้ามเลยอ่ะ
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอิน
cut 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 cut
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ